รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
สวัสดีค่ะ
เรานี่เจอกันเหมือนเป็นญาติสนิทแล้วนะคะคุณหมอคะ
ใช่แล้ว
มาทุกวีคแล้วก็มาพร้อมกับเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้ รวมถึงนั้นว่าจริงๆบางทีเราได้ข้อคิดดีในการเอากลับไปดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้คุณหมอจะชวนเราดูแลสุขภาพหรือว่าความงามเรื่องอะไรต้องบอกเราแล้วล่ะค่ะ
เอาถ้าเกิดจะสวยคุณแนนก็มาเลือกเทรนด์กันดีกว่า
ดีค่ะอืม
เทรนด์ 2020 จะได้ไม่ตกเทรนด์
อ
จะเลือกเทรนด์แบบไหนจะสวยแบบสาวเอเชีย
ืม ค่ะ
หรือจะเลือก สวยแบบสาวฝอสาวฝรั่งเออ่
อ่ะ นี โอ้โหวันนี้มีสองฝั่งให้เลือกกัน
มีสองฝั่งให้เลือกค่ะ
และแต่ละฝั่งเนี่ยเทรนด์เขาเป็นยังไง
ค่ะ
วันนี้ได้เวลามาอัปเดตกันนะคะจริงๆดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็รอติดตามได้เลยนะคะ
ค่ะ
ได้เวลาทำสวยกันแล้วคุณผู้ชมค่ะช่วงแรกของหมอชวนคุยวันนี้นะคะคุณหมอจะชวนพวกเราพูดถึงเรื่องของเทรนด์สวย 2020
ใช่แล้ว
เรื่องความสวยความงามเราก็ห้ามตกเทรนด์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ต้องชิงพูดต้องต้นปีเลยคุณแนน
<laughs> งั้นลุยเลยดีกว่าค่ะปีนี้เขาโฟกัสเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างคะคุณหมอ
มาว่าเราแบ่งเป็นสองภาคไหมคุณแนน
มีภาคอะไรบ้างคะ
<laughs> ภาคเอเชีย
อ๋อ
ผู้นำภาคเอเชียคือเกา
เกาหลี
<laughs> เทรนด์สาวเก่า
สาวเกาอ๋อสายเกา
<laughs> สาวเก่าใช่ไกลกลุ่มนึงก็คือเทรนด์สาวฝรั่ง
ตะวันตก
ใช่
สายฝอโอ้โห
สายฝอค่ะ
น่าสนุกจังเลยงั้นเราเอาโซนเราก่อน
ค่ะ
เทรนด์สายเกาเขาทำอะไรกันบ้างคะคุณหมอ
จริงๆคนเอเชียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขา คุณนายเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้ทำกันเยอะมาก
ค่ะ
จริงๆบางทีเนี่ยสวยอยู่แล้วนะมันจะ มันกลายเป็นสวยเหมือนกันหมดอะจริงๆมันน่าจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนิดนึง
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันก็มีความจำเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าสวยก็ทำให้ชีวิตเราดี
ค่ะ
อ่า หน้า
หน้าที่การงาน
ใช่หน้าที่การงานดีขึ้น
น่ามองอ่ะน่ามองน่าติดตามน่าดูน่าฟังค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง ใช่ ก็เลยทำให้เทรนด์ความสวยเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะ
งั้นเทรนด์2020 ก็หนีไม่พ้น ก็เป็นเทรนด์ของสาวเก่าที่เป็นต้นแบบของสาวเอเชีย
ค่ะ อืม
เริ่มตั้งแต่คิ้ว 2020 ก็ยังคล้ายๆกับปีก่อนๆของเขาก็คือถ้าเป็นเทรนด์คิ้วของสาวเกาคุณแนนจะเห็นว่าสาวเกาจะชอบคิ้วตรงๆ
ค่ะ ไม่ได้โก่งเหมือนคนไทยเนาะไม่ได้เป็นคันศรแบบเรา
เขาไม่ได้เป็นคันศร
ค่ะ
แบบของเรา
ตรงๆทื่อๆ
หรือไม่เหมือนฝรั่งเนาะเทรนด์เกาจะต้องแบบตรงๆทื่อๆดูแบบคิ้วๆน่ารักน่ารัก
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูแบบ boy ๆนิดนึงก็คือตรงๆแล้วก็เขาจะชอบคิ้วสีอ่อนๆแล้วก็ชอบบางๆนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ชอบแบบว่าคิ้วหนา
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าทำไงให้ตรงมันก็มีหลายวิธีที่ทำให้ตรง
อืม ค่ะ
ปรับรูปคิ้วโดยการใช้กลุ่มสารพวกโบทูลินุมนะคะ
ค่ะ
ก็มาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปคิ้วเนี่ยตรงไหนที่มันโดดขึ้นไปแล้วก็จิ้มให้มันตก
ค่ะ อื
มันก็จะกลายเป็นตรง
ม ค่ะ
อันที่สองลูกกระตา
ลูกกระตา
ลูกตาคุณนายสังเกตพวกดาราเกาหลี
ค่ะ ค่ะ
ตาโตๆ
อืม
คือต้องมีถุงนิดนึง
ใช่มันจะมีตรงเนี้ยมีใต้ตา
ใช่เขาก็ยังเหมือนเดิมนะ
อ๋ อ
Dolly Eye ของสมัยก่อนของเขาหรือ Love Bear เนี่ยที่เขามีชื่อใช่ตามเขายังชอบแบบนี้อยู่
ค่ะ ยังตามมาถึงปีนี้ มันก็คือทำให้ดูแบ๊วนะคุณหมอเนาะอืมดูเหมือนตุ๊กตา
ใช่ก็คือเขาก็จะชอบแบบแบ๊
อา
วๆใช่ซึ่งเขาก็จะมีวิธีหลายแบบ
ค่ะ
ปีนี้ก็ถึงอายแชโดว์ก็ถึงต้องเป็นแบบวิงวิง
อ๋ออื
อันนี้คือเทรนด์ของเขาอายแชโดว์ก็จะเป็นแบบนี้เพราะเขานิยมแบบนี้อันนี้ถุงใต้ตา
ม ค่ะ
คนไม่มีก็ไปทำให้มันมีนะวิธีทำก็คือ
ค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์เข้าไป
อา
ก็ทำให้มันป่องขึ้นมา อันนี้
Dolly Eyes
dolly eye เสร็จละ
ค่ะ
แก้ม
แก้มต้องเป็นยังไงคะสายเกา
ใช่สาวเกาหลีนี่เขาไม่ชอบแก้ม
ไม่ชอบมีแก้ม
no
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็จะชอบให้มันมีความกลืนไปกับขมับ
อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะชอบเทรนด์ที่ไม่เหมือนสาวฟอร์เพราะว่าสาวฟอร์เขาชอบให้มีส่วนเว้าส่วนโค้ง
ค่ะ
มันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้การ ทุบแก้ม
ทุบโหนก
ทุบโหนกเนี่ย
ทุบให้ยุบเหรอคะ
ใช่มันเลยกลายเป็นอะไรที่แบบ
กลายเป็น trend
กลายเป็นเทรนด์กัน
อื
ที่เขาต้องทุบเพราะว่าโครงสร้างของคนเอเชียเนี่ย
มๆ ค่ะ
มันแบนแล้วก็นูนแล้วก็หายไปเขาก็จะทำให้มันกลืนกันก็คือ
ค่ะ
ไหนๆจะแบนแล้วใช่ไหมถ้าไม่ชอบเติมใช่ไหมก็ทำให้ไอ้ซี่นูนมันลงไปเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
อีกแบบหนึ่งก็คือบางคนถ้าเกิดไขมันเยอะๆเขาก็จะมีการดูดไขมันกรอบหน้า
อื
เพื่อทำให้
ม
เล็กๆอีกวิธีหนึ่งก็เขาอาจจะ
ค่ะ
เติมไขมันอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราคุยตอนแรกก็อาจจะเติมตรงนี้เติมตรงนี้เติมตรงนี้
ค่ะ
หน้ามันจะดูมีมิติขึ้นมาก็ทำให้หน้ามันดูเล็กลง
อืม อืม ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าตรงนี้กลางๆเขาก็จะฉีด
ให้หน้าวี
กรามใช่
เทรนด์หน้าวียังตามมาอยู่ใช่ไหมคะ
ฉีด โอ้ยเหมือนเดิมชอบเล็กๆนะชอบเล็กๆชอบวีวี
ค่ะ ค่ะ
งั้นสาวเกาก็ทำได้หลายอย่างนะเขาก็มีตั้งแต่เสริมจมูกด้วยซิลิโคนเอาซี่โครงนะมาเสริมนะคะแต่ว่าเกาเนี่ยเขาจะชอบแบบหมอเคยไปดูนะเขาจะแบบทุกคนก็จะมาพร้อมกับ ฉันต้องการจมูกแบบนี้
อ
เพราะฉะนั้นืสิ่งที่เขาชอบทำที่สุดคือเปลี่ยนมันหมดเลย
ม ค่ะ
ปรับโครงสร้างจมูกทุบกระดูกให้หัก
อือหือ
เอาอันนี้มาแปะเอามาเติมเอามาเหยียดจมูกเอาทำให้จมูกมันยาวขึ้นให้โด่งขึ้นอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
ถ้าไม่อยากทำแบบนี้นะถ้าสมมติว่าจมูกคุณโครงสร้างรูปไม่ได้แย่มากอาจจะใช้ฉีดฟิลเลอร์ก็ได้นะอีกอันนึงคือการร้อยไหมที่จมูก
อื ม ค่ะ
เพิ่งมีการดีเบตไปหมอเป็นหนึ่งในกลุ่มของดีเบตของในกลุ่มคนเอเชียซึ่งเขาทำการร้อยไหมที่จมูกกันเยอะนะที่ประชุมที่ฝรั่งเศสปรากฏว่าคนที่ไม่เห็นด้วยมากกว่าคนที่เห็นด้วยเนื่องจากว่ามันมีผลข้างเคียงจากการใช้ไหมร้อยไปที่จมูกเพราะหนึ่งมันสูงไม่เยอะ
อืม ค่ะ
แต่มันผลข้างเคียงมันมีเยอะกว่าไม่ว่าจะเพิ่มโอกาสการติดเชื้อคุณสูงได้ไม่มากแต่ในขณะที่เพิ่มโอกาสการติดเชื้อได้นะทะลุได้นะเนื่องจากว่ามันขยับตลอดเวลา
อืม ค่ะ อืม เหมือนได้ไม่คุ้มเสีย
ได้ไม่คุ้มเสียโอเคจบไปจมูกปากริมฝีปาก
ค่ะ อืม ปากต้องเป็นยังไงคะสาวเกาหลี
จริงๆแล้วริมฝีปากของคนเอเชียเนี่ยก็คือโดยปกติทั่วไปที่จะชอบคือชอบเป็นปากกระจับก็คือปากบนเนี่ยจะเล็กกว่าปากล่าง
ค่ะ ค่ะ
นะอัตราส่วนของปากบนส่วนใหญ่ก็จะ1:2 แต่เดี๋ยวนี้เทรนด์ก็คือมี2กลุ่มคือกลุ่มแบบเกากับอีกกลุ่มนึงชอบทำให้ปากหนาๆเหมือนกลุ่มฝอแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นสาวเกาเขาก็ยังเป็นประมาณเดิมอยู่นะส่วนคางก็คือ
อา ค่ะ
V
ต้อง V
ใช่ต้อง V
<chuckles> ยังไงพศไหนก็ต้อง V shape
เพราะต้อง V รับกับปากปากเขาก็ยังมีการตัดอยู่
อืม ค่ะ
ปากบนต้อง1ปากล่างต้อง2เท่าอย่างเงี้ยแต่เทรนฝอไม่ใช่ปากบนจะต้องใกล้เคียงกับปากล่าง
ค่ะ อื
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอไปทำให้มันเล็กแล้วไปทำให้มันใหญ่มันก็จะยากถ้าเป็นเล็กจากการผ่าตัด
ม เกือบครบทุกส่วนแล้วเหลือผิว
ผิวใสฉ่ำวาวของเกาหลีอันนี้คือเทรนด์ของเขาเลย
อ๋อ ค่ะ
forever
อืม
สีผิวเนียนไม่มีริ้วรอยนะใส
ค่ะ
ไม่มีจุดด่างดำ
อา
นั่นหมายความว่ามันจะต้องบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีจากภายใน
ค่ะ
งั้น anti aging effect ของผิว คือเทรนด์ของเขา นั่นหมายความว่าผิวจะต้องแข็งแรงงั้นเขาก็จะมีการรักษาที่ holistic มากขึ้นคือเป็นการรักษาแทนที่จะเน้นใส่แต่ทำให้ผิวขาวใส่แต่ว่าที่นี่ก็จะเปลี่ยนไปเป็นเน้นให้ผิวแข็งแรง เขาก็จะมีตัวที่ไปเพิ่มเมตาบอลิซึมของเซลล์อาจจะใช้เป็นพวก Double Frequency Ultrasound ตอนนี้ฮิตที่สุดในเกาหลีไปกระตุ้นการทำงานระบบเมตาบอลิซึมของเซลล์ซึ่งจะทำให้เซลล์มันมีการฟื้นฟูในขณะเดียวกับที่มีการทำให้การทำงานเมตาบอลิซึมของมันดีขึ้น อันนี้ก็คือเทรนด์ของเกาหลีซึ่งหมอว่าเทรนด์นี้เขาคงอยู่อีกนานเพราะคนเกาหลีเนี่ยเขาได้ชื่อเลยว่าผิวเขาสวย
ผิวในอุดมคติจริงๆ
ผิวในอุดมคติจริงๆ
ค่ะผ่านไปกับการอัปเดตเทรนด์ความสวยความงามของสายเกานะคะ
ค่ะ
ใครอยากสวยแล้วก็ตามเทรนด์เนี่ยแบบสาวเกาหลีแนวนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบไม่อยากเป็นสายเกาคุณหมอคะเราอยากเป็นสายฝอบ้าง อยากรู้ว่าเทรนด์ของสายฝอเป็นยังไงพักสักครู่ช่วงหน้ามาอัปเดตกันค่ะ
ค่ะ
กลับมาทำสวยกันต่อนะคะกับเทรนด์สวย 2020 นะคะ ช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง
รูปร่าง
หุ่นดีแล้วหน้าต้องดีแล้วก็ต้องดีแบบตามเทรนด์ด้วยห้ามตกเทรนด์เด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ เลือกเลยว่าจะไปสายเกาหรือจะไปสายฝอ
เมื่อกี้ตีตั๋วไปเกาหลีแล้วคราวนี้ตีตั๋วไปฝั่งแบบว่าอเมริกายุโรปกันบ้างนะคะ
อเมริกาบ้างค่ะ
สายฝอเนี่ยเทรนด์ของการทำสวยปีนี้เขาไปด้านไหนยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
เริ่มจากคิ้ว
ค่ะ
คิ้วเขาเนี่ยเทรนด์เขาต้องโก่งโก่งฟูดกเขาจะเหมือนกับเด็กผู้ชาย
อืม อืม
ก็คือต้องเห็นแบบเส้นขนของคิ้วเนี่ยชัด
ค่ะ
หนานะแล้วก็เป็นธรรมชาติ สวย
ค่ะ
เวลาเขาเขียนขนคิ้วเนี่ยเขาจะปัดด้วย
ค่ะ
คือปัดเพื่อที่จะให้แบบเป็นเส้นเส้นเส้นเพื่อให้แบบเห็นเส้นสวยๆอันนี้คือคิ้วของสายฝอเลย
เป็นเส้นเลยอะ ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้บางคนที่คิ้วบางๆ เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือให้คิ้วมันฟูดกนั้นอาจจะต้องไปปลูกคิ้วบางคนก็ถึงขนาดปลูกคิ้วเลยบางคนก็ใช้ยาทาอาจจะเป็นยาทาวิตามินยาทาปลูกผมก็ได้หรือบางคนก็อาจจะทาพวกสเต็มเซลล์หรือใช้แบบเกล็ดเลือดไปกระตุ้นการเจริญของขนเพื่อจะทำให้ตรงบริเวณนี้
อืม ค่ะ
มันหนาขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะใช้กลุ่มพวกอัลตราซาวด์ ยิงเพื่อทำให้ ตรงนี้กระดกเพื่อให้ยกขึ้นเพราะเขาชอบแบบนี้ใช่ไหมเขาชอบแบบตรงกลางต่ำนิดนึงแล้วก็ด้านข้างยกขึ้นก็คือใช่ก็คือคิ้วจะเป็นในรูปแบบนี้คือจะโค้งขึ้นแบบนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ เชิดหน่อย ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นดวงตา
ค่ะ
นะสาวฝอกับสาวเกาก็จริงๆแล้วก็คล้ายๆกันคือชอบกลมโตเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วดวงตาที่กลมโตมันเป็นสัญญาณของความเด็ก
ค่ะ
ของสายฝอเนี่ยเขาจะเป็นตาสองชั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มของคนเอเชียเองบางทีก็จะชอบให้ตาสองชั้นชัด
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนเอเชียคนที่สายฝอเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะลักษณะกายวิภาคของเชื้อชาติของคนสองกลุ่มนี้ไม่เหมือนกัน งั้นการเกาะของกล้ามเนื้อบริเวณตาสองชั้นที่ทำให้เป็นชั้นเนี่ย สองเชื้อชาติไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่ต้องการให้มีตาเหมือนกับสายฝอก็จะต้องไปเย็บหนังตาใหม่ให้หนังตาไอ้ที่มันต่ำกว่า
อืม ค่ะ
ให้มันดูลึกเข้าไปแล้วก็อาจจะต้องไปใช้วิธีทำศัลยกรรมไปทำตาสองชั้นไปปรับแต่งกล้ามเนื้อตาใหม่ หรือถ้าไม่ชอบจริงๆก็อาจจะใช้กลุ่มพวกเลเซอร์กระชับได้ คราวนี้เลยมาที่แก้ม
อ่าแก้เป็นยังไงคะสำหรับสายฝอ
สายฝอก็จะชอบแก้มเป็น curve
เป็น curve
เขาเรียก OG curve S curve curve ต้องสวย
ค่ะ
ต้องแบบว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งชัดๆโหนกแก้มต้องสูง
อืม อืม
ได้รับความนิยมมากนางแบบ
ค่ะ อื
หน้านี้เลย
ม ชอบโหนกสูงสูงเออ
ใช่ อันนี้คือสวยของเขา
ค่ะ
เห็นไหมไม่ตรงกับของเรา
ค่ะต่างกันแบบสิ้นเชิง
ต่างกันสิ้นเชิงใช่ทำให้สวยต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
จมูกสายฝอเนี่ยเขาโด่งอยู่แล้วเขาฐานเถินเขาชัดเจนสันเสริญอะไรเขาแบบ
ค่ะ
เป๊ะแต่ว่า
ของเราเอาเข้าของเขาเอาออก
<laughs> ใช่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 
<laughs> ตรงกันข้าม
ใช่ก็อาจจะมีแบบปรับโครงสร้างจมูกทุบอะไรให้มันสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็มีฉีดบ้างเหมือนกันเนาะมีฉีดเพื่อจะแต่งให้มันสวยงาม
ค่ะ
แต่อันที่ต่างกันอีกอันมากๆคือปาก
อ่าอย่างของ
คือ
สายเกาคือข้างบนต้องเล็กกว่าข้างล่าง
ใช่ใช่
และสายฝอเรา
สายฝอเนี่ยเขาจะประมาณสัก 0.8 ต่อ 1
ใกล้เคียงกันมาก
ใช่เขาจะใกล้เคียงกันหรือบางคนก็จะแบบเยอะด้วย
อ่าปักเจอพูดง่ายๆปักเจอ
ใช่ปากเจอ
แนนคิดถึงแองเจลิน่าโจลี่เลยอะ
ใช่เพราะว่าอันนั้นคือแบบในดวงใจเลย
ค่ะ เนาะทุกคนคือแบบเอาปากแบบแองเจลิน่าอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช แต่แองเจล่าเนี่ยปากเขาใหญ่มันรับกับ
ค่ะ
ขากรรไกรของเขา
ค่ะ
พวกสายฝอเนี่ย
เขาชอบแบบไหนคะคุณหมอ
เขาชอบขากรรไกรชัด
กลางๆชัดๆโอ้
กลางๆชัดๆแล้วเขาไม่ได้ชอบขาว
โอ้ ค่ะใช่ฝรั่งเขาไม่ชอบขาว
เขาชอบมีกระด้วยซ้ำ
ชอบแทนๆชอบมีกระเหรอ่คะ
ใช เขาชอบมีกระ
เออ
มันคือเสน่ห์
ค่ะค่ะ
คือไม่ใช่แต่หน้ากระอย่างเดียวหน้าด่างเขาก็ชอบ
อ๋อ
ยิ่งแทนยิ่งเข้มยิ่งสวย
ค่ะเทรนด์ความงามของสองซีกโลกเนี่ยมันทำให้เห็นว่าคนอายุเท่ากันนะ
อื
<laughs> แต่เทรนด์ไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบกันคนเอเชียดูเด็กกว่าคนฝรั่งเยอะมากๆเลยอะ
ม จริง
ใช่ไหมคะ
ใช่จริง
เขาดูแก่กว่าเราเยอะเลยในอายุไล่เลี่ยกันน่ะ
จริงจริง ใช่จริงเพราะว่าโดยลักษณะสีผิวของคนไม่เหมือนกันสีผิวของคนเอเชียเนี่ยเข้มกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
สีผิวของคนสายฝอเนี่ยเขาจะขาวกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นริ้วรอยมากกว่าเรา
อืม
เพราะมันถูกทำลายมากกว่าทำให้เกิดริ้วรอยมากกว่าแต่เราจะมีริ้วรอยน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เรามีปัญหามากกว่าคือหน้าห้อย
ทำไมอะคะ
คนเอเชียหน้ามันหนัก ไขมันเยอะกว่าเนื้อเยื่อเยอะกว่าหน้ามันหนักกว่า
โอ้ อ๋อเออเออเออ
แล้วโครงสร้างของหน้าเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนโครงสร้างของเขา
อุ๊ยงั้นนันว่าเรามีกรรมกว่าคุณหมอว่าหน้าห้อยแก้ยากกว่า
ทำไมอ่ะ หน้าห้อยแก้ยากกว่า
หน้าเหี่ยวโบท็อกก็ได้ไงเอาเป็นว่าอาจจะมีหน้าในอุดมคติแล้วไปปรึกษาหมอว่า
ใช่ ใช่
หนูเนี่ยอย่างเงี้ยพอไหวไหม
ใช่ โอเคไหมโอเคไหมอะไรเงี้ย
หมออาจจะบอกว่าหมอว่าแค่นี้พอหรือหมอว่าอันนี้อีกหน่อยอะไรก็ปรึกษาหมอไป
เออ แต่ว่าสิ่งที่หมอชอบนะหมออยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
อย่าให้แบบผิดพ่อผิดแม่มากเลย ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปครอบครัวแล้วคนงงลูกบ้านนี้เหรอเนี่ยทำไมพ่อแม่ดูดีทำไมลูกเป็นอย่างเงี้ยเคยมีโอ้แต่วันนี้สนุกมากนะคะคุณหมอค่ะที่เรามาอัปเดตเทรนด์กันนะคะก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าเลือกให้เหมาะกับตัวเราเองนะคะ
ใช่ งง <laughs> ใช่ ค่ะ ใช่เลยให้เหมาะกับตัวเราค่ะ
ก็คือการทำสวยเนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจมันเพิ่มโอกาสหลายอย่างในชีวิตนะคะเพ่ราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยให้คนอื่นเขาสวยแซงหน้าเรานะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
อ่ะสัปดาห์หน้าคุณหมอจะชวนพวกเราทำสวยทำหล่อหรือดูแลสุขภาพด้านไหนอย่าลืมกลับมาติดตามนะคะใครที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังหรือว่าอยากจะให้กำลังใจรายการเรานะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
เข้าไปกด subscribe ใน YouTube Channel เสิร์ชชื่อรายการคุยกับหมออัจจิมาได้เลยนะคะ
กดกระดิ่งให้ได้ดูตอนที่เราเพิ่งลงเนาะอืมใช่
ใช่อันนี้สำคัญจะได้ไม่พลาดกันนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ